ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีเล่น Zata แล้วก็วิเคราะห์ว่า combo สามารถใช้ในเกมได้บ้างนะครับ ก็ Zata เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนว่า passive เนี่ย คือเราตีอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนมวยครับที่ตีธรรมดา แล้วก็ตีผลักใช่ไหมครับ แต่นี่จะเป็นปล่อยพลังเวทขึ้นมานะฮะ skill 1พุ่งระเบิดตูมนั่นแหละ skill 2 slow นะครับ แล้วก็วิ่งกลับมาหาตัวเรา 3 จะเหมือนฟลอเรนติโน่ครับ หรือมวยนี่แหละ มันคือการที่เราบังคับทิศทางของ skill skill ก็จะเดินตามที่เราเลื่อนตามนะฮะ แบบนี้ แต่ว่า skill มันจะมี delay แป๊บนิดนึงนะฮะ ฉะนั้นเราต้องกะดีๆแบบ1 2ปุ๊บ คือการพุ่งครั้งที่2คือเราต้องหันจอนะฮะ แบบส่วนใหญ่จะเดินถอยหลังกลับมา เพราะว่าถ้าเราเข้าไปแล้วก็โดนนะฮะ ถ้าเพื่อนไม่เข้าตามนะ ส่วนใหญ่ skill ulti เราสามารถผิดพลาดกันได้มาก เพราะว่าแบบถ้าเราไม่มี skill อะไรเลย ulti สดๆอย่างเงี้ยพลาดแน่ๆอย่างเงี้ย จะมีการพลาด ฉะนั้นถ้าจะทำใช้ ulti ดีๆก็ อย่างนี้ดีกว่านะฮะ skill 1กับ skill 2สามารถเชื่อม ulti ได้นะ ก็ skill 1จะเชื่อมได้3ครั้ง ส่วน skill 2สามารถเชื่อมได้แค่2ครั้ง ถ้าอยากจะเชื่อม3ครั้งคือเราต้องพุ่งกลับมา ที่ต้องพุ่งกลับมาเพราะว่า skill เรามาถอยหลัง ส่วน skill 1มันเป็นการเดินหน้า ส่วนถ้าเรา skill 1กับ skill 2กระทบกัน มันจะได้ passive นะฮะ และ skill 1 skill 2กระทบกัน ถ้าโดน creep หรือโดนศัตรูนะฮะ จะลด cooldown ให้ skill ulti 2วิ โดยถ้าสมมติว่าไม่มี creep ไม่มีฮีโร่ให้ตี creep ป่านะครับ creep ป่าให้ตี แล้วเราก็ไม่ต้องตีให้ตายก็ได้นะฮะ แล้วแต่นะฮะ เอาแค่ลด cooldown ก็พอ มาเดี๋ยวเราจะเอา cooldown ออก พุ่งพลาด ถ้าทำอย่างถ้าใช้อย่างนี้มันจะไม่ได้นะ มันต้องแบบ อย่างนี้นะฮะ skill เดียวไม่ช่วยนะฮะ <coughs> แล้วก็ combo ก็จะมี 2 1 3 5 วินะฮะ อันนี้จะใช้กันได้บ่อยนะฮะ แล้วมันใช้ง่ายมาก ส่วนถ้าเรายังไม่อยากใช้อย่างนั้น ก็อย่างนี้ก็ได้ 1 2 3 แต่ cooldown ก็จะเยอะอยู่นะฮะ ต่อเลือดอย่างนี้ cooldown จะลดลง หรือว่าถ้าเรากลัวว่ามันจะพุ่งมาหาเราแล้วเราปล่อย skill 1 skill 2ไปแล้วก็ อย่างนี้นะฮะ มันก็ทำได้แหละ แต่ถามว่ามันคุ้มไหม ก็ตอบไม่ได้สำหรับผมรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ส่วนเราจะทำยังไงให้ได้4 stack วิธีง่ายๆนะฮะ passive ครับ ตีอย่างนี้ค้างไว้ก็ได้แล้วก็แบบนี้พุ่งมาตีหนึ่งทีมันจะได้ passive เห็นไหม passive มันจะทำให้ได้5 stack อย่างนี้ นะ cooldown ผมลืมบอกไปว่า skill ulti มันจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดฮะ 2% ของ HP สูงสุด ก็ ประมาณนี้ฮะสูงสุดของเป้าหมาย แล้วก็ cooldown มันจะนับก็คือ 1 ครั้ง 25 2 ครั้ง 50 3-5 ครั้งคือ 75% ก็คือมันที่แน่ๆคือถ้าเราพุ่งพลาดรอบเดียวมันก็จะ cooldown แค่ 25% นี่นะครับ มันจะประมาณนี้ ถ้า 2 ครั้ง มันก็จะ 1 มันก็จะเป็น 16 วิ ประมาณ 16 วิ8 ถึง 16 วิมันก็จะไม่ผิด ส่วนใหญ่จะใช้ถ้าต่อเลือดที่ดีที่สุดนะครับ 1 2 นะครับ อย่าใช้ 2 1 นะฮะ ส่วนถ้าเราจะใช้ combo 5 stack ถ้าเป็นผมก็จะใช้ 1 2 ถ้าอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามันเสียเวลาและมันจะเสี่ยงตายมากกว่า ถ้าเป็นผมทำผมจะทำเป็น อย่างนี้นะ แล้วถ้าถามว่ามันแตกต่างกับ skill 1กับ3 stack ไหม ก็ไม่เชิงว่าแตกต่างนะฮะ ก็ 3 stack อย่างนี้มันคือ combo 5 วิใช่ไหมฮะ มันก็ทำ damage ได้มากกว่า สำหรับผมแล้ว combo ผมอาจจะยังไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า damage มันแตกต่างกันเท่าไหร่ระหว่าง 3 กับ 5 นะฮะ 3 เราจะทำแบบสดๆ ไม่มี skill คั่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะพร้อมกับ passive ก็ ช่องเดียว เดี๋ยวเราจะมาลองแบบ 4 ครั้งบ้าง ก็ถือว่าทำได้ดีได้เยี่ยมนะครับ ก็ถือว่ามันได้ damage เยอะกว่า
My wings grant my people and I.
ทีนี้เราจะเหมือนเดิมนะฮะ 5 stack นะครับ ก็เกือบครึ่งหลอดนะฮะครึ่งหลอดแหละ ถ้าตีรวม passive อีกรอบหนึ่งก็ครึ่งหลอด ส่วนถ้า combo ก็ คงจะเป็นแบบ อันนี้จะทำ damage ได้มากกว่า ถามว่า ฝั่งตรงข้ามจะตายไหม ผมอาจจะตอบว่าเราจะตายแทนมากกว่า เพราะมันโดนขัดง่ายนะฮะ skill มันไม่ได้กัน CC
I will finish.
โอเค แล้วก็มันพอรู้ skill กันคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงกันเลยดีกว่า เราก็มากันในเกมนะ ก็ ระบบใหม่นะ กดไลค์นะ กดถูกใจปักวอร์ดนะฮะ item ชิ้นแรกผมจะออกเป็นรองเท้าก่อน ถ้าถามว่าเริ่มมา1หรือ2 ผมคือ2 อย่าดึงนะ อย่าดึงนะเอนโซ โอเค นี่ผมต้องใช้รีพัทแล้ว เดี๋ยวเผื่อเข้าไฟ ถ้าเจออเลสเตอร์นะ พยายามอย่าใช้ ulti ดีกว่า อยู่ห่างๆไว้ มัน ulti ทีมันน่ารำคาญ มันน่ากลัวมาก ulti คือสั่ง เกือบจะสั่งตายแล้วถ้ามีเพื่อนอยู่นะ ถ้ามันตัวเดียวก็อาจจะไม่เท่าไหร่ ถ้ามันเกิดก็คือน่ากลัวนะ ฉะนั้นพยายาม อย่าเพิ่งเสี่ยงเข้าไปดีกว่า ถามว่าเข้าได้ไหม ก็ต้องดูก่อนว่าเลือดมันน้อยไหม ถ้ามันน้อยเราก็เข้าได้ flicker มาก็ได้นะ นั่นแหละ เยี่ยม เมื่อกี้ปล่อยดักแล้วนึกว่ามันจะมา มันไม่มานะ อย่างนี้อาจจะไม่รอดนั่นแหละ แล้วลืมบอกคีร่า เอ้ย ไม่ได้ลืมบอกสิ จะบอกว่าคีร่า เวลาพุ่งกำแพงเข้ากำแพงไม่ล่องหนนะฮะ ปรับใหม่ และกันซีซีด้วย เราใช้ ulti นะฮะ ส่วนเด็กสตา ถ้าเราเจอแล้วเราไม่รู้จะแก้ทางมันยังไงนะฮะ เวลามันใช้ ulti มันจะมีไอ้ หลอดสีเหลืองๆอยู่บนหัวนะฮะ ก็ไม่ต้องไปตีมันนะ ถ้าตีมันมันก็จะเพิ่มเลือดไปเรื่อยๆ ฉะนั้น ทำเป็นไม่สนใจมันนะ เหมือนเขาไม่แคร์แต่เราก็ไม่แคร์เขากลับ แค่นั้นแหละ ส่วนเราดูแล้ว เราอาจจะต้องช่วย ไม่ให้กลับบ้าน นั่นแหละ เอาแล้ว cooldown กลับมานิดหน่อย ตอนนี้นะ พยายามอย่าใช้ ulti เดี่ยวๆนะครับ เพราะว่าถ้ามันมาซ้อนเราก็ตายได้ ฉะนั้นเราเข้าเพื่อกับเพื่อนดีกว่า เพื่อนเข้าเราเข้าตาม ถ้าเราเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้า พุ่งมา3 stack คือมั่นใจกว่า รู้สึกอุ่นใจกว่าถ้าใช้3 stack นั่นคือการ slow อย่างธรณีนะ เก็บได้นะธรณียังไม่ได้เกิดเราสามารถเก็บมันได้อยู่แล้ว ถามว่าใช้จำเป็นต้องใช้ flicker ไหมบอกเลยนะไม่จำเป็นแต่ผมเผลอกดใช้ เด็กสตาร์ อย่ายืน combo กับซิเนเทียน อย่าให้มันอยู่ด้วยกันน่ารำคาญมาก ถ้าถามว่าน่ารำคาญยังไงก็ ส่วนใหญ่ถ้าเราจะเอาแบบการันตีว่าเราจะทำให้แบบไม่อยากพลาดจริงๆอ่ะ3 stack ก็พอ เพราะถ้ามากกว่านี้มันก็จะไม่ไหวละ มากกว่านี้คือเราจะต้องมั่นใจว่าเราแม่นจริงๆนะฮะ ถามว่า4 stack เก็บได้ไหมง่ายๆ4 stack ง่ายมาก เหมือนไม่เห็นนะเหมือนไม่เห็นนะเหมือนไม่เห็นนะเราอะ ไอ้น้องไม่รู้หรอเนี่ย skill มันปรับมาให้เห็นแล้วอะ5 stack ไม่เสียดายนะเราฆ่ามันไม่ได้ เอนโซเก็บได้นะธรณีเนี่ย ง่ายๆเลย ดึงไม่โดนแต่ก็ยังตีได้เอนโซมันแรงที่ damage ตีธรรมดานะ skill มันก็แค่แบบเสริมอะแค่ skill เสริมทำให้ damage แรงขึ้นพุ่งหนี skill 2หนีได้ดีเลยครับ skill 2โยก3ก็คือพุ่งไปหา เอนโซก็อาจจะเล่นยากนิดนึง มันยากเพราะโซ่มันสั้น ปุ่มกดไลค์คือสิ่งที่ดี นี่ก็แรงนะนี่ก็แรงนะ ตีป้อมให้แตกดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนตายโดนป้อมตี เห็นคีร่าแล้ว
An ally has been defeated.
อย่าตามอย่าตาม เราปล่อยดาบไปก่อนนะเพราะว่า skill 1-2มันแรง มันตามมามันอาจจะเสียโดนเราฆ่าตายแทนได้ ส่วนใหญ่แล้วไม่จำเป็นเอ้ยนั่นไงเราใช้แล้วถ้าเราใช้ E ใส่ก็เราเจ็บเลย มันได้เลือดแต่เราจะเจ็บแทนนั่นแหละ บอกเลยจะปลาไหลแบบปลาไหลเลย ไหลไหลยาวๆจบเกมฮะ คนเกลียนให้กดอยู่ยอมแพ้